พากงมาดู นี่ ร้านทำ จากไม้นี่ ไม้เห็นไหม ก็ทำขายนะนี่ มีโมบาย โมบายนี่ก็สวยนี่ มีโต๊ะกาแฟ มีหลายแบบ เนี่ยโต๊ะ บรรยากาศดีมากเลยโอ้โห
แล้วขายกาแฟขายอะไรของแก
นั่งไลฟ์สดเนี่ยโอ้โหสบายเลยนี่ <laughs> บรรยากาศนี่ดูแกจัดบ้านนี่ ดูเด้อนี่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู โอ่งเก่าก็มี รับซื้อของเก่าก็ มีมา ดูจะทำขนาดดูอันนั้นอ่ะปลาแปดร้อยอ่ะ ดูไม้อ่ะ ดูไม้นั้นอ่ะนั่นอ่ะติดราคาไว้แปดร้อยเห็นไหมดูไม้น่ะ เป็นแผ่นเบลเลอร์อย่างนั้นอ่ะ <laughs> มีโอ่งเก่า ดูบรรยากาศดูไอ้ไอ้ม้านั่งแบบแบบชิงช้าไกวก็มีนะน่ะนะเห็นไหมล่ะ นั่นน่ะที่นั่งโยกเห็นไหม นั่งอยู่ในสวน อืม ดูแกแต่ง อืม โต๊ะโอ้โหโต๊ะนักเรียนนะปลายังแพงกว่าซะแล้วมั้งที่ปลาไปซื้อมาน่ะ ห้าร้อยแล้วนั่นน่ะ ดูงานไม้ บรรยากาศนี่โห ถ่ายให้ดูอยู่แถวบ้านสวนพอดี อยู่ติดบ้านสวนเลย เดี๋ยวว่างๆจะมาถามราคาแก ทำงานอยู่ ไม่อยากรบกวน จอดดูนี่กงอยู่บรรยากาศหน้าบ้าน
มีมุมกาแฟ
ฝีมือมากเลยนะ
ขายกาแฟ
ผู้หญิงคนเดียวทำนะ เนี่ย <laughs> งานผู้หญิงคนเดียวทำนะ ไม่ใช่ว่ามีผู้ชงผู้ชายไม่มีนะทำคนเดียวนะ อยู่หลังบ้านสวนพอดี เดี๋ยววันไหนสนใจมาหาซื้อโต๊ะไป นั่งไลฟ์สดดีกว่า ขายไปในตัวด้วย <laughs> โมบาย